ขอขอบพระทัย และขอบใจ ทั้งทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พรวันเกิด รวมทั้งให้ สำคัญ คำ มั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้า ขอสนอง พรและไมตรีจิตทั้งนั้น ด้วยใจจริงเช่นกัน บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่น มั่นคง และร่มเย็น เป็นปกติสุข สืบมาช้านาน เพราะเรามีความยินดียึดมั่น ในชาติ และ ต่าง ร่วมแรงร่วมใจกัน บำเพ็ญกรณียกิจ ต่างๆตามหน้าที่ โดยถือ ประโยชน์ ส่วนรวมของ ชาติเป็นเป้าหมายสำคัญสุด ท่านทั้งหลายในสมาคมนี้ ตลอดจน คนไทย ทุกหมู่เหล่า จึงควรจะได้ ทำความเข้าใจ ในหน้าที่ของ ตนไว้ ให้กระจ่าง แล้วตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน ให้ดีที่สุด มีความ ไม่ประมาท และด้วยความ มีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ เพราะการกระทำโดยประมาท ขาดความรอบคอบ เป็นเหตุให้เกิดความ ผิดพลาด เสียหาย ในหน้าที่ และการกระทำ โดยขาดสติ ยังคิด ขาด เหตุผล ความรู้จัก ถูกผิดนั้น เป็นเหตุให้เกิดความ หลงความลืมตัว ทำให้ กระทำสิ่ง สิ่ง ที่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ โดยชอบได้ ซึ่งเป็นอัตกะอันตรายมาก อาจจะนำความเสีย เสื่อมสลาย มาสู่ตนเอง ตลอดถึงประเทศชาติได้ จึงขอให้ทุกคน ได้สังวรระวังให้มาก และ ประคับประคอง กายใจ ให้เที่ยงตรง หนักแน่น ในอัน ที่จะปฏิบัติ ภารกิจในตน ของตนให้ถูกต้อง ตามหน้าที่ เพื่อความมั่นคงและเพื่อ สามารถ ประโยชน์ สุข อันยั่งยืนของชาติบ้านเมืองเรา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และอำนวย สุสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ให้สำเร็จผล แก่ท่าน ทั่วหน้ากัน
ครับที่ผ่านไปนั้นนะครับก็เป็น พระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ ทรงพระกรุณา พระราชทาน กับพวกเราอีกวาระหนึ่ง ก็นับเป็นบุญของเหล่าประสบกนิกรชาวไทย ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับได้มีโอกาส รับฟังแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ วันนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกทุกท่านก็คงจะมีความรู้สึกไม่แตกต่างกันจากทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านแล้ว มีพระพักตร์ที่แจ่มใส แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะมีความรู้สึกปลื้มปิติ แล้วก็รู้สึกเช่นเดียวกันคือนับเป็นบุญแท้ๆเลยนะครับที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์นะครับ และอีกสักครู่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชร Kitti ยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ จะเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยรถยนต์พระที่นั่งนะครับ ซึ่งเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งจะเคลื่อนผ่านนั้นก็จะผ่านทางหน้าแถวของทหารรักษาพระองค์นี้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะกราบเรียน พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทุกมุมโลกนะครับ ในค่ำคืนนี้เราจะมีพิธีร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ อันเป็น ที่รักยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเทิดทูนเคารพบูชาสูงสุดเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของพวกเราทุกคนเรามาร่วมใจกันนะครับจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลถวายพระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกันในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันนี้นะครับซึ่งทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็จะทำการถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ร่วมพิธีไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแห่งความปลื้มปิตินะคะของปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะเนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจะเห็นได้ว่าประชาชนนะคะที่มารอเฝ้าส่งเสด็จพระราชดำเนินนั้น ทุกคนสวมเสื้อสีชมพูค่ะและพร้อมใจกันนะคะเปล่งเสียงถวายพระพรชัยมงคลค่ะ วันนี้นับเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งนะคะของประเทศไทยค่ะ
เราจะเห็นบรรยากาศนะครับประสบกนิกร ทั่วทั้งประเทศครับได้พร้อมใจกันหลั่งไหลมายังบริเวณพระบรมมหาราชวังและตลอดสองเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จากโรงพยาบาลศิริราชมายังบริเวณพระบรมมหาราชวังเนืองแน่นทีเดียวนะครับเป็นประสบกนิกรผู้แสดงความจงรักภักดี ได้พร้อมใจกันมา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จพระองค์ท่านนะครับ พร้อมกับที่ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับชมทั้งภาพและเสียงที่ทุกคนนั้นเปล่งเสียงออกมา โดยพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในคำว่าทรงพระเจริญกึกก้องไปทั่วสองฝั่งถนนทีเดียวนะครับ
และวันนี้นะคะก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทให้แก่พวกเราทุกคนอย่างความปลื้มปิติยินดีนะคะให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะที่ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีค่ะ นี่เป็นภาพบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังนะคะ ซึ่งก็มีประชาชนค่ะต่างเฝ้ารอส่งเสด็จค่ะ รวมไปถึงจะเห็น กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ด้วยนะคะ ที่ ปฏิบัติหน้าที่กองทหารม้าเกียรติยศ เฝ้ารับเสด็จและส่งเสด็จบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีค่ะ
อยากจะกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางออกมาตามสถานที่ที่เขาจัดงานกันในวันนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามรับชมการถ่ายทอดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยของเรานะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีก็จะมีการถ่ายทอด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรห้าธันวามหาราชณบริเวณศาลฎีกานะครับ นอกจากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ทาง ไทยทีวี Global Network ครับจะมีการร่วมออกอากาศ บรรยากาศสดประชาชนคนไทยทั่วโลกร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและยังต่างประเทศอีกเก้าประเทศด้วยนะครับ นอกจากนั้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับ จะมีการถ่ายทอดทางกระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงคมนาคมกองทัพเรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรุงเทพมหานครมีจัดขบวนเรือประดับไฟและเรือถวายพระพรชัยมงคลในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานกรุงธนบุรีถึงสะพานพุทธและบริเวณหน้าโรงพยาบาลศิริราชด้วยรับรองครับว่าเป็นการ ร่วมกันเฉลิมฉลองจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ